สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาซ่อมเตาแม่เหล็กไฟฟ้าหัวม้าลายตัวนี้นะครับ อาการคือเปิดไม่ติดนะครับ เสียบปลั๊กแล้วก็ลองกด power ดูไม่ติดนะครับ จริงๆเสียบปลั๊กก็จะต้องมีเสียงนะครับ นี่ก็ลองเอาน้ำมาต้มดูก็ไม่ติด บางเครื่องมันเซ็นเซอร์นะครับ จะต้องใส่ก่อนถึงจะติด แต่อันนี้ก็ไม่ติดเหมือนเดิมนะครับ ก็ถอดน็อตตามนี้เพื่อจะแกะมาเช็คดูข้างในนะครับ ว่ามีอะไรเสียบ้างนะครับ พอแกะออกมาก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ เดี๋ยวก็ถอดชุดขดลวดที่ทำแม่เหล็กไฟฟ้าตัวนี้ออกมาก่อนนะครับ ก็จะเห็นว่าฟิวส์มีลักษณะเป็นแบบนี้ก็ลองวัดดูนะครับ ปรากฏว่าฟิวส์ขาดนะครับ ที่ที่เขี่ยเขี่ยดูนะคือว่าบางทีมันเป็นสนิมนะครับ หัวมันเป็นสนิมมันไม่ขึ้นนะครับ เราก็เขี่ยดูแต่ก็วัดไม่ขึ้นอยู่ดีก็คือฟิวส์ขาดไปแล้วนะครับ ลักษณะของฟิวส์ขาดเนี่ยเราต้องดูฟิวส์นะครับว่ามันขาดลักษณะไหน ถ้ามันขาดลักษณะดำๆข้างในแสดงว่ามันช็อตรุนแรงนะครับ ต้องมีอุปกรณ์ช็อตภายในเครื่องนะครับ มันถึงขาดนะครับ บางทีเราไปเปลี่ยนฟิวส์แล้วมันก็ขาดอีกนะครับ เพราะว่าอุปกรณ์ข้างในมันช็อตอยู่นะครับ แต่บางกรณีฟิวส์ก็เสียเองก็มีนะครับ เปลี่ยนแล้วก็ดีเลย แต่ต้องดูลักษณะการขาดของฟิวส์ด้วย เป็นส่วนประกอบด้วยนะครับ อันนี้คือตัว ไอ จี บี ที นะครับ ตัวช็อตมันก็จะมีอยู่สองตัวหลักๆ คือ ไอ จี บี ที กับตัวไดโอด bridge สี่ขาตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะลองทำการวัดโดยใช้มิเตอร์ย่าน อาร์ คูณหนึ่งนี่นะครับ วัดดูว่ามันช็อตไหมนะครับ วัดตรง ไอ จี บี ที นะครับ วัดสองขานี้สลับกัน ขึ้นข้างหนึ่งไม่ขึ้นข้างหนึ่ง แบบนี้ไม่ช็อตนะครับ เดี๋ยวลองวัดไดโอด bridge ดูนะครับ วัดสลับขากันไปอย่างเงี้ยแหละครับ เดี๋ยวถ้ามันช็อตมันก็จะขึ้นทั้งสองทางนะครับ ไดโอด bridge ไม่ช็อตนะครับ เดี๋ยววัด ไอ จี บี ที อีกรอบหนึ่งครับ เมื่อกี้สลับขาบนล่าง ไม่ช็อต แต่ดูสองขานี้ก่อนครับ สองขานี้สลับขั้วลบขั้วบวกของมิเตอร์จะสังเกตเห็นว่าผมสลับไปมานะครับ ถ้ามันขึ้นทั้งสองข้างแบบเนี้ย แล้วค่ามันใกล้ศูนย์โอห์มนะครับ ก็ถือว่าช็อตนะครับ เพราะปกติเราวัดอุปกรณ์พวกนี้มันจะ บางทีวัดในวงจรมันจะขึ้นข้างเดียวนะครับ เวลาเราสลับสายมันก็จะไม่ขึ้น เนี่ยครับ สอง สองขานี้ก็ ขึ้น เกือบศูนย์โอห์มเลย ช็อตแน่นอนครับ ก็เดี๋ยวเราจะทำการถอด ไอ จี บี ที ออกมานะครับ ไอ จี บี ที มันก็จะติดกับแผ่น heat sink หรือว่าแผ่นระบายความร้อนที่เป็นอลูมิเนียมตัวนี้ เราก็จะต้องถอดน็อตของอลูมิเนียมตัวนี้ออก ให้หมดนะครับ ไม่งั้นเราจะถอด ไอ จี บี ที ออกไม่ได้นะครับ ติดอยู่ข้างบนอีกสองตัวนะครับ น็อต อ่ะ สามตัวนะครับ โอเค ต้องถอดออกให้หมดนะครับ เนี่ยครับ ก็เราจะเห็นว่ามีมดอยู่นะครับ ทำความสะอาดนิดนึงนะครับ บางทีมดมันไป อ่า อยู่บริเวณขาทำให้ขา ไอ จี บี ที นี่มันช็อตหากันได้นะครับ พอช็อตแล้วมันก็จะทำให้ฟิวส์ของเครื่องขาดไปเลยนะครับ ทีนี้ผมก็จะทำการเปลี่ยน ไอ จี บี ที นะครับ ขั้นตอนก็ตามวิดีโอดูได้เลยนะครับ จะไม่อธิบายอะไรมากก็ดูดูสเต็ปตามวิดีโอได้เลยนะครับ แล้วก็ทำการเปลี่ยนฟิวส์นะครับ เวลาเราเปลี่ยนฟิวส์เราก็ดูตามสเปคที่มันระบุไว้นะครับ เราก็หามาใส่ให้มันเหมือนเดิมคือฟิวส์สิบสองแอมป์นะครับตัวนี้ แล้วก็เบอร์ ไอ จี บี ที นะครับ แล้วก็เป็นไปได้เราก็หาเบอร์เดิมนะครับ หรือว่าไม่มีก็หาเบอร์ที่มัน ประสิทธิภาพดีกว่านะครับ ตัวนี้ผมไม่มีเบอร์เดิม ตรงท้ายมัน สองศูนย์สอง แต่ผมมี สองศูนย์สาม เห็นไหมครับ ท้ายมันนะครับ ผมก็ใช้ สองศูนย์สาม แทนได้ เนื่องจาก สองศูนย์สาม นี่มันทนกระแสได้ดีกว่า สองศูนย์สอง อีกนิดนึงนะครับ ได้เยอะกว่าแทนเบอร์น้อยกว่าได้นะครับ ตัวนี้ ถ้าไม่แน่ใจให้ไปเปิด Data Sheet ดูนะครับ อันนี้ผมเทียบจาก Data Sheet ดูแล้วนะครับ ก็ดัดขาให้มันเหมือนกับ ตัวเดิมมากที่สุดนะครับ เพื่อจะให้มัน ใส่กับตัวระบายความร้อนได้พอดีนะครับ ตัวนี้ผมก็ใส่ซิลิโคนระบายความร้อนนะครับ ซิลิโคนสีขาวเป็นซิลิโคนระบายความร้อนนะครับ ไม่ใช่ซิลิโคนที่ เอาไว้ ติดผนังบ้านนะครับ ไม่เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ ลองเทสวัดดู อาร์ ตัวนี้หน่อยว่ามันขาดไหมนะครับ เพราะมันทำงานร่วมอยู่กับ ไอ จี บี ที นะครับ บางทีมันขาดได้นะครับ เดี๋ยวก็ใส่แผ่นระบายความร้อนคืนตามเดิมนะครับ เวลาใส่ ไอ จี บี ที ก่อนบัดกรีให้ใส่แผ่น ฮีทซิงก์ ก่อนนะครับ เพราะว่ามันจะได้เข้ารูประบายความร้อนได้ดี ค่อยมาบัดกรีนะครับ บางทีเราบัดกรีก่อนแล้วมันขามันดันมันยันนะครับ มันทำให้ไม่สนิท ก็จะระบายความร้อนได้ไม่ดีนะครับ เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ ประกอบคืนตามวิดีโอเลยนะครับส่วนฟิวส์นะครับ ตัวนี้เราหาฟิวส์แบบมีขา มันหายากหาไม่ได้นะครับ ผมก็เอาฟิวส์ธรรมดาตัวนี้มาต่อขาเอาเองนะครับ เป็นฟิวส์กระบอกยาวนะครับ ขนาดทนกระแสเท่ากันนะครับ สิบสอง แอมป์หรือว่า สิบสองจุดห้า แอมป์ใช้ได้นะครับ ใกล้เคียงกันนะครับ ก็เอามาต่อขาตามวิดีโอเลยนะครับ ใช้ขา อาร์ ขา ซี ก็ได้นะครับ นี่ผมใช้ขา ซี ตัวที่มันไม่ได้ใช้งานนะครับ เพื่อทำเป็นขาฟิวส์นะครับ เพื่อจะได้ใส่กับตัวบอร์ดเดิมได้นะครับเดี๋ยวเราก็มาประกอบเข้าแท่นเหมือนเดิมนะครับ เพื่อที่จะทำการทดสอบนะครับ ถอดมายังไงก็ประกอบเข้าไปแบบนั้นเนาะ ประกอบคร่าวๆแค่นี้ก่อนนะครับ แล้วก็ทำการทดสอบด้วยการ เสียบปลั๊ก กับไฟซ่อมนะครับ เปิดก็จะติดแล้วนะครับ แต่ติด อ่า error เพราะว่าเราต้องใส่น้ำแบบนี้นะครับ โอเค แต่ว่าปลั๊กไฟงานซ่อมมันจะเป็นลักษณะนี้ครับ คือตัวเตาแม่เหล็กไฟฟ้านี่มันจะกินไฟมาก เราใช้กับปลั๊กไฟงานซ่อมไม่ได้นะครับ แบบนี้เราแค่เทสว่ามันไม่ช็อตก็พอแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็ถอดแล้วก็ทำการ เสียบกับปลั๊กใช้งานจริงเลยนะครับ แบบนี้ก็ถือว่าทำงานปกติแล้วนะครับ เดี๋ยวก็รอมันจน เดือดเพื่อความแน่นอนว่าเราซ่อมสำเร็จแล้วนะครับ อ่า น้ำก็จะเริ่มร้อนแล้วครับ เตาแม่เหล็กไฟฟ้าก็จะเริ่ม ผลิตคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้ามา ทำให้น้ำเริ่มร้อนขึ้นนะครับ สรุปแล้วคือตัว ไอ จี บี ที ช็อตนะครับ ทำให้ฟิวส์ของเครื่องขาดไปด้วย เครื่องก็เลยไม่ติดนะครับ วิธีแก้ก็คือเราแก้ตัวช็อต โดยการเปลี่ยนตัวช็อตก่อน เสร็จแล้วก็เปลี่ยนฟิวส์นะครับ ต่อไปก็ประกอบถาวรแล้วนะครับ ผมก็ใส่ซิลิโคนตรงปลายตัวนี้นะครับ เพราะว่ามันเป็นเซ็นเซอร์ความร้อนนะครับ ถ้ามันร้อนจัดมันก็เครื่องมันจะตัดนะครับ ถ้าซิลิโคนไม่ ไม่ดีหรือว่ามันแห้งไปมันก็จะทำให้การเซ็นเซอร์ผิดพลาดได้นะครับ สำหรับคลิปนี้คงไม่มีอะไรมากครับ สำหรับคนที่อยากซ่อม เองนะครับ ก็ ดูไว้เป็น แนวทางได้นะครับ เพราะว่า เดี๋ยวนี้เครื่องก็ราคาถูกลงมากแล้วนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้คงมีเพียงเท่านี้ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผม สวัสดีครับ